ซื้อไปให้พ่อบอยไหม จ้า เตี้ย <laughs> โอ้คนนี้สนใจอยู่ อันนี้มันหนักเนาะ
อันนี้มันหนัก
นี่หนัก
เดี๋ยวจะทำเล็กมาอะไร
ทำเล็กมาให้สองอันนะเดี๋ยวหนูมาเอา วันไหน ประมาณ เดือนหนึ่งได้ไหม
โอ้ยมีปานนั้น
มัดปานนันเตะ
นี่นี่
อ่ามีเสียงเพลงอย่างนี้ด้วยนะ ติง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  ติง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 เอ้ยยิ้มปุยปุยนะ ตะละละตะติงนะติงนะติง ติงดึงตึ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 ง นา นา นานา
เอาแล้ว
ให้แต่แขนเต้น เอายายเต้นก็ได้เอา เอ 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 เอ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 ไม่ได้มาสั่งยายเต้น
แม่มาหน่อยเร็วหนูเต้นเร็ว
กินน้ำก่อนนะคะ หิว หิว อ่า อันนี้น่ะเขาเรียกพินนะลูกนะ พิน กองกอง
แล้ว
อ๋อกีตาร์ กีตาร์เฮ้ยกีตาร์จากกีตาร์พินตาตาดีดอย่างเงี้ยตาดีดอย่างนี้เขาเรียกว่าพิน
น้องกินน้ำก่อน
เอออย่าเปิดเปิดตรงนี้ ผู้ตายเหี่ยเลย อ่าฮะ เอาเต้นให้ยายดูก่อนถ้าหนูจะให้ยายเต้นอ่ะหนูเต้นให้ดูก่อน อ๋อเต้นอย่างนั้นนะ อันนี้ ต้องลำลำลำ
เต้นเร็วเต้นเร็ว
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
มาที่ครบ
เต้นเร็วเต้นเร็วเพชรเพชรเต้นเร็ว
เต้นเร็ว
จ้า ก็เต้นอยู่นี่ไง ไอ้เอ้ย ร้องว่างไหนผมจำเนื้อว่าไหนเพลงก็ได้เอ้ยแต่ว่ามันตั้นจะเป็นสาวได้เนาะเนาะ เข่ามาแล้วสมองไปเบิดเลย เพลงอะไรตาเพลงอะไร โอ้ยเมื่อยแล้วเต้นน่ะ เมื่อย
เอาไวไหมเอาไวไวไหม
เอาไหม ตึงนะดึงตึงตึงนะดึงดึงตึงนะดึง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  เมื่อยเมื่อย <laughs> เมื่อยวะนะ แก้มแดงอ่องตองอยู่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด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 พอแล้ว พอแล้วพอแล้วไปแล้ว หยุด คนนั้นเล่นก่อนไงป้ารุนอยู่ไหนอ่ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคย อีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนกับแอนยามมือแรงฝันหวานจะมีชายใด ไอเดต้องการจะมีชายใด ไอเดต้องการ ไม้ปองน้องนั้นแม้ต้องการจะคอย อย่างต่อขออย่างก่อต่อกันนะ
เอาไปทำนา
นา ทำแรงมาเงาหงอย